สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้ว mgbig คนเดิม และวันนี้เราก็จะพาไปเปิดกล่องมังกรกัน กล่องมังกรทั้งหมด 100 กล่องดูซิว่าจะได้อะไรมั่ง และหลังจากเปิดกล่องมังกรแล้วเว้ย เราก็จะพาไปวิเคราะห์กันว่าเฮ้ยแม่งสร้างอาวุธชุดเกราะมังกรน่ะจะสร้างด้วยเกล็ดด้วยเขาอะเท่าไหร่ดี 30 100 หรือ 500 ดี โอเคเนาะ เพราะว่าตรงนี้มันมีผู้เล่นหลายๆคนที่มาคอมเมนต์ถามผม หรือข้อความมาถามผมก็ดีก็ประมาณว่าพี่สร้างแบบไหนดี 30 100 หรือ 500 ดี เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กัน โอเคเนาะ ก็ก่อนจะไปเปิดกล่องมังกรผมก็ ทำการเคลียร์ไว้ก่อนเคลียร์ช่องไว้ 50 ช่อง โอเคเนาะ ผมเคลียร์สล็อตไว้ 50 สล็อตดูที่ว่าเราจะได้อุปกรณ์มังกรกี่ตัวกัน ตับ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 อ่ะพร้อมยัง
May brought you some mail.
โอ้โหแม่งเหลือ23 นาที ถ้ามา cast ช้ากว่านี้คงแม่งคงจะเสียกล่องไปฟรีๆโอเคพร้อมแล้ว 3 2 1 เริ่มกล่องแรกกันเลย กดรับเลย เขา8ชิ้น ตึบตึบเอาเลยนะ เขา14ชิ้น ลูกแก้วมังกร5ดาว ชิ้นต่อไป เขา7ชิ้น ชิ้นต่อไปเกล็ดมังกร10ชิ้น ลูกแก้วมังกร4ดาว เขา7ชิ้น ลูกแก้วมังกร4ดาว เขา12ชิ้น เกล็ด1ชิ้น เกล็ด3ชิ้น ลูกแก้ว4ดาว เกาะ4ดาว ลูกแก้ว4ดาว ลูกแก้ว4ดาว ลูกแก้ว4ดาวมึงจะมาหลายๆอันนี้ เกาะ5ดาว เขา2ชิ้น เกาะ5ดาว เกาะ5ดาวอีกแล้ว เกาะ4ดาว ลูกแก้ว4ดาว เฮ้ยแม่งได้อุปกรณ์รัวๆเลยเว้ย เกาะ5ดาว6ดาวไปไหน เกาะ4ดาว6ดาว6ดาว ดาบ4ดาว ดาบล่ามังกร4ดาว นี่มาแล้วอุ้ยแม่งบล็อกท็อปแต่เลือดน้อยไปหน่อย นี่คือ6ดาวชิ้นแรกบล็อกท็อปเลือดน้อยอ่ะชิ้นต่อไปเลย เกาะ4ดาว เกาะ5ดาว ดาบ5ดาว โอ้ยลูกแก้วจุดอ่อน32ก็ ออฟท็อปพลังโจมตีต่ำมากอ่ะต่อไปเลย เกต16ชิ้น เขา5ชิ้น เกาะ4ดาว เกาะอีก4ดาว เขา4ชิ้น โอ้ยเกต1ชิ้น เขา14ชิ้นเขา14ชิ้นแล้วเราเท่าไหร่วะเนี่ย เขาอีก14ชิ้น ดาบ4ดาว เกต4ชิ้น เกต14ชิ้น เกต10ชิ้น ดาบมาอีกแล้วคิ32โอ้ทำไมต้องเป็นคิวะ จะเป็นเร็วก็ไม่ได้คิเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วในครั้ง อ่ะชิ้นต่อไป เขา2ชิ้น เขา1ชิ้น เกต3ชิ้น เกาะ4ดาว เขา4ชิ้น เกต4ชิ้น ดาบ4ดาวโอเคหมดไป50แล้วหมดไป50กล่องแล้วพอดีอันนี้หน้าที่2หายก็เหลืออีก50กล่องมาต่อกันเลย เขา2ชิ้น ดาบ5ดาว ดาบ4ดาว เขา2ชิ้น เกาะ5ดาว ลูกแก้ว4ดาว เกต3ชิ้น เกต5ชิ้น เกต14ชิ้น เขา12ชิ้น มาอีกแล้วโอ้โหแม่งขี้อีกแล้วไวไปไหน อึบ เขา1ชิ้น เขา2ชิ้น เกต12ชิ้น ลูกแก้ว5ดาว เกต1ชิ้น เขา2ชิ้น เขา3ชิ้น เกต12ชิ้น เกต14ชิ้น เกต15ชิ้นเอ้ย5ชิ้นโอ้มาแล้วขี้มาอีกแล้วอะไรวะกูอยากได้เร็วแล้วมึงมา top 2อันแล้วอะมึงมา top 2-3อันแล้ว มึงไม่ยอมเป็นเร็วอะมึงไม่ยอมเป็นเร็ว27มึงมาขี้แล้วเนี่ยโอ้โหขี้ จะ7อันแล้วมั้ง อ่ะต่อไป ลูกแก้ว4ดาว เกต3ชิ้น เกต1ชิ้น ดาบ5ดาว เกาะ5ดาว เขา10ชิ้น เกาะ4ดาว ลูกแก้ว5ดาว เขา3ดาวเอ้ย3ชิ้นโอ้โหมาแม่งมา3ดาวเลย เกตมังกร18ชิ้น ลูกแก้ว5ดาว เกาะ4ดาว เกต10ชิ้น อ่ะเขา12ชิ้น ดาบ4ดาว เขา16ชิ้น มาอีกแล้วแม่งแล้วที่อย่างเงี้ยแม่งพอมาเป็นเกาะเว้ยพอมาเป็นตอบโต้ของที่เราต้องการเว้ยออฟมันจะต่ำเป็นพิเศษกูก็ไม่เข้าใจกูถามว่าทำไมมึงมาแบบว่าไอ้อะไรที่อยากได้ออฟมันจะต่ำเป็นพิเศษแล้วอะไรที่อยากไม่ได้เว้ยออฟ top มันจะมาตลอดมันจะออกตลอดเว้ยมึงลองสังเกตดูดีๆโอ้แม่งแล้วมาทุกครั้งเลยแล้วแม่งได้เกาะ6ดาวมาตอบโต้27แล้วจะให้ใครใส่บ้าเหรอ อ่ะต่อไปเลยต่อไปแม่งน้อยใจอะ ดาบ4ดาว อ่ะ เวท4ดาว เกาะ4ดาว เขา14ชิ้น เกต1ชิ้น เกตมังกร1ชิ้น เขามังกร3ชิ้น ดาบเนี่ยจุดอ่อนมึงดู มึงมา top กี่อันแล้วมึงมา top รัวๆมันมา top รัวๆเว้ยแล้วมันมาปุ๊บตกจุดอ่อนตก critical แล้วมึงมาตกไวให้กูไม่ได้เหรอตกแบบโอ้โหความเร็วหายไปไหนแล้วเมื่อกี้เกาะทำไมมึงไม่ให้กู top โอ้แม่งอยากจะเอาหัว ดาบมังกรสองแสงใช่ไหมแม่ง จะมาปักหน้าแม่ง อ้อ ดาบ4ดาวแล้วก็ ตัวนี้ เกาะ5ดาวอ่ะอันนี้แว็บมา กล่องระดับพรีเมียมระดับ S กล่องกิว S กูเปิดอะไรกูก็ไม่เคยได้อะไรดีๆเลยแม่งดีสุดแม่งก็โถปาชิ้นเดียวอ่ะกดมา จิน
You were not a worthy challenge for me.
จินก็ จิน40แล้วนี่มึงเอามาทำไมให้กูทำ46เหรอโอ้โหแล้วแม่งทีมถึกตอนนี้น้อยใจชิบหายเลยเยอะเท่แม่งพีตั้มมาอีกของทีมถึกมึงออกมาให้ทีมถึกมาให้กูน้อยตัวละครทีมถึกเนี่ย หายากไปไหน อ่ะเราไปดูของที่ได้กัน ตึบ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 จัดการอุปกรณ์ โอ้โหแม่ง100กล่องก็ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ เมื่อกี้ก็รู้สึก ผมเคลียร์ช่องไว้50ช่องใช่ไหมตอนนี้ก็เต็ม100ก็เปิดไป100กล่องก็ได้50ชิ้นโอ้ได้โอกาสการได้50-50พอดี อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ปึ้งจุดอ่อน top โอเคฮะ6ดาวชิ้นแรกจุดอ่อน top เว้ย เนี่ยกูน้อยใจชิ้นนี้มากเลยแม่งตอบโต้ 27% แค่ 32% ไม่ได้อ่ะ6ดาวชิ้นที่2ตัวนี้นะ ต่อไป นี่แม่เห็นไหม critical top 6ดาวชิ้นที่3มันจะมา top สิ่งที่เราไม่ต้องการสิ่งใดที่มึงต้องการไว้มันจะมาไม่ top หรอก <laughs> เหมือนมันอ่านใจได้ไอ้เน็ตมาเบิลนี่ ตัวต่อไปก็นี่ชิ้นที่4 6ดาว6ดาวชิ้นที่5นี่ก็คี top อีกแล้ว6ดาวชิ้นที่6จุดอ่อน top 6ดาวชิ้นที่7นี่ดีหน่อยก็พลังป้องกัน top ก็ โอเค ก็สรุปเลยนี่ก็คือ6ดาว7ชิ้นโอเคเนาะ ก็นี่ก็คือของรางวัลที่เราได้จากการล่ามังกรเลเวล50บวกจำนวน100กล่องนั่นเองโอเค ก็เดี๋ยวต่อไปเราก็จะพาไปวิเคราะห์ก่อนวิเคราะห์ตัวนี้กัน วิเคราะห์การสร้างอาวุธมังกรเข้าผจญภัยเข้าถ้ำมังกรเข้าสร้างอุปกรณ์มังกร โอเค และในการสร้างอาวุธชุดเกราะมังกรนั้นก็มันจะมีประเด็นอยู่ที่ว่าเฮ้ยแม่งเฮ้ยจะสร้างกี่ชิ้นดีวะจะสร้างแบบ30ชิ้นดีหรือเปล่าหรือจะสร้างแบบ100ชิ้นดีหรือจะสร้างแบบ500ชิ้นดีก็ซึ่ง500ชิ้นนี่มันก็การันตีแน่ๆอาวุธมังกร6ดาวถูกต้องไหม แต่30ชิ้นนี่มันก็ จะสุ่มดูมันก็จะสุ่ม สุ่มอะไรบ้างนะสุ่ม อาวุธมังกร4ดาว5ดาว6ดาว ก็ แต่เท่าที่ผมคิดเว้ยในการสร้าง500อ่ะ1ชิ้นมัน คุณอ่ะจะสามารถทำพวกอาวุธชุดเกราะมังกรที่ใช้30ชิ้นเนี่ยได้16ชิ้นเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้16ชิ้นที่เราจะสร้างเนี่ย มันจะติดอาวุธ6ดาวสักชิ้นหรือเปล่า โอเคเนาะแต่ก่อนที่เราจะสร้างอาวุธชุดเกราะมังกรได้เว้ยเราก็ต้องไปเคลียร์ไอ้อะไรนะไปเคลียร์คลังที่เราทำการเปิดกล่องมังกรเมื่อกี้ก่อนเพราะเมื่อกี้มันเต็มเนาะ จัดการอุปกรณ์นี่เต็ม100กล่อง16ชิ้นก็เคลียร์16ที่16ที่จะทำยังไงดีเราก็นี่เดี๋ยวตีบวกไอ้นี่ไว้แล้วกัน อัปเกรด นี่ อ่ะเอา4ดาวบวกรัวๆ16ชิ้นก็บวกทีละ5ชิ้น เป็นการย่อยคลังเป็นการแบบทำให้คลังว่างให้มีประโยชน์ที่สุด ตึ๊บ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  ตึ๊บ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  เท่าไหร่ละ10ก็1 2 3โอเค15แล้ว15แล้ว15แล้วก็ อ่ะเขียนสัก20ช่องแล้วกันง่ายดี ปึ้ง อ่ะไหนๆก็ตีมาแล้วก็ตีให้มันหมดสิจ๊ะ25ชิ้นตุ้ม โอเค อันนี้ก็ปล่อยดองไว้ก่อน ของบวก5ก็ตีมาปล่อยดองไว้เยอะเหมือนกันไม่ค่อยได้ใส่เลย อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเข้าเรื่องหลักของเรากัน ทำมังกรสร้างอุปกรณ์มังกรอ่ะ30ชิ้นดูดิว่าสร้างมา16ครั้งมันจะได้บ้างหรือเปล่าโอเคอ่ะพร้อมยัง พร้อมแล้วก็3 2 1อ่ะชิ้นแรกชิ้นที่1แปงปอง ปุง โอ้4ดาวแล้วมันมีข้อดีในการสร้างแบบ30ชิ้นเว้ยก็คือถ้าคุณได้พวกดาบเศษดาบมา4ดาว5ดาวคุณก็ยังเอาไปตีบวกอุปกรณ์ที่คุณได้จากกล่องอยู่โอเคเนาะอ่ะต่อไปเลยชิ้นแรกผ่านไปแล้วชิ้นที่2ปองปอง ปอง เศษอาวุธ ชิ้นที่3เริ่ม ปองปอง ตึม เอ้ยชิ้นที่3ก็ยังไม่ได้ชิ้นที่4ไป ชิ้นที่5ไปเลยโอ้ยลุงตีท่าเดียวลุงไม่เมื่อยเหรอวะเนี่ย ชิ้นที่6เอ้ยเพิ่งสังเกตแล้วลุงมันถนัดแขนซ้ายใช่ไหมเนี่ย เอาแขนซ้ายตีดาบ ชิ้นที่7ตึม ตึม ตึม ชิ้นที่8โอ้โหชิ้นที่9ชิ้นที่10มา โอ้ย5ดาวดับ5ดาวชิ้นที่11หาดาบ5ดาวชิ้นที่12ดวงล้วนๆชิ้นที่13ดาบ4ดาวชิ้นที่14ตอง ตอง ตอง ชิ้นที่15ขอปิดสวยๆไหมสวยๆได้ไหมเนี่ยชิ้นสุดท้ายเนี่ย6ดาวได้ไหมเนี่ย ปัง ปัง ปังโอ้ไม่ได้ โอเคก็ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูแบบ100ชิ้นกันดีกว่าอ่ะฮะ100ชิ้นก็ แบบสร้างแบบอะไรนะสร้างแบบ500มันจะสร้างแบบ100ได้5ชิ้นถูกต้องไหมก็เดี๋ยวเรามาสร้างแบบ100ชิ้นต่อ ก็เมื่อกี้เคลียร์สล็อตพอไหมพอเนาะจำได้อยู่นึกออกอยู่ว่าพอโอเคเดี๋ยวเรามาตรงนี้ สร้างแบบ100ชิ้น5ครั้งกันดูซิว่าไอ้สร้าง100ชิ้น5ครั้งมันจะได้ดาบอาล่ามังกรได้อาวุธมังกรมาหรือเปล่าแบบ6ดาวโอเคเนาะพร้อมยัง พร้อมแล้วก็เดี๋ยวเริ่มมาเลยแล้วกัน3 2 1ชิ้นแรกมา ลุงตีดีๆนะลุงตีดีๆนี่อาวุธผมโอ้ย5ดาว อ่ะ ชิ้นที่2ต้อง ยัดเข้าไปดิ โหแม่ง5ดาวชิ้นที่3ลุงครับ ชิ้นที่4จะมาให้อะไรดีๆผมมั่งแล้วลุง โอเคครับโอ้โหแม่งความเร็วเห็นไหมแบบ ถึงได้6ดาวมาเว้ยแม่งออฟก็สุ่มพลังโจมตีก็สุ่มอยู่ดี ไป และชิ้นสุดท้าย ชิ้นที่5 5ดาว โอเค มาไหนๆก็ไหนๆแล้วมาปิดท้าย500สักชิ้นดีกว่าโอเคเนาะนี่500ชิ้น3 2 1ไป ขอออฟดีๆลุงขอออฟดีๆออฟมาออฟคิดดีคนมาทำไมเนี่ย โอ้ย อ่ะ เดี๋ยวผมสรุปสั้นๆให้ฟังตรงนี้เลยแล้วกันก็คือในการสร้างอาวุธเว้ยก็ผมแนะนำเว้ยล่ามังกรและเปิดกล่องคุณจะเจ็บน้อยกว่าล่ามังกรแล้วก็เปิดเอาโอเคเนาะล่ากล่องมังกรมังกร drop กล่องมาเปิดกล่องล่ากล่องมังกรยังไงก็คุ้มกว่าล่ากล่องมังกรอ่ะ แล้วไอ้พวกนี้ผมแนะนำเว้ยผมแนะนำเปิดแบบ30ก็ดี100ชิ้นก็ดีเปิดเอาไว้เป็น เอาไว้ตีบวกไอ้พวกอุปกรณ์ที่คุณเปิดได้จากกล่องมังกรดีกว่าน่าจะคุ้มกว่าเนาะ โอเค แล้วก็จบกันไปแล้วสำหรับการเปิดกล่องมังกร100กล่องที่ drop มาจากมังกรเลเวล50ขึ้น แล้วก็การสร้างอุปกรณ์มังกรนั่นเอง สำหรับฝากท้ายนี้เหรอก็ใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรเว้ยก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยถ้าผมมีเวลาว่างผมทำให้แน่นอน 100% และสำหรับคอมเมนต์ใดๆที่ถามมาแล้วผมตอบไม่ทันเว้ยแล้วเผอิญพวกคุณมีความรู้ในคำถามที่เขาต้องการคำตอบอยู่ก็รบกวนพวกคุณเข้ามาตอบเขานิดนึงอะไรนิดนึงเพราะบางคำถามผมก็ไม่รู้จริงๆเว้ยเพราะเราก็เล่นเกมเดียวกันเนาะช่วยเหลือกันโอเคเนาะ และสำหรับใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็รบกวนเข้าไปกดกันด้วยล่ะจะได้มีคลิปอะไรพวกนี้ให้ดูกันต่อไปและสำหรับวันนี้ก็ได้เวลาแล้วแหละจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีบ๊ายบาย